คุณผู้ชมคะอุตสาหกรรมสมัยนี้นะคะ มีแต่ผู้ประกอบการที่คิดถึงสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญค่ะ เช่นเดียวกับโครงการนี้ค่ะ ชื่อว่า A'MAZE Green Society นะคะ ตั้งใจที่จะลดเศษผ้าเหลือใช้จากอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม เวลาตัดเสื้อผ้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเศษผ้าเหลือใช้ใช่ไหมคะ จะลดให้เป็นศูนย์แล้วนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรน่าสนใจมากๆ ไปติดตามค่ะ
เอ-เมส มัลติสโตร์ โดยบูติกนิวซิตี้เดินหน้าเปิดตัวโครงการ A'MAZE Green Society ผนึกความร่วมมือกับพันธมิตรในการนำผ้าส่วนเกินจากอุตสาหกรรม 20% มาสร้างสรรค์และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อลดขยะที่เกิดจากอุตสาหกรรมให้เป็นศูนย์ และทำให้อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม เป็นอุตสาหกรรมที่มุ่งลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
ในการทำเรื่องเกี่ยวกับ Circular Economy เนี่ยเราต้องรวมตัวกันเป็น Supply Chain ในส่วนของคู่ค้าเนี่ยเราคงจะคัดหาคู่ค้าที่สามารถให้วัตถุดิบหรือให้อุปกรณ์ที่ มีความ สามารถทำเกี่ยวกับรักโลกได้มากขึ้นนะคะนำทรัพยากรที่มีอยู่นำมากลับมาใช้ใหม่ การ ผลิตเสื้อผ้าเนี่ยมันย่อมมีบางส่วนที่เป็นส่วนเกินนะคะจากการผลิตเราก็พยายามหาคู่คิดว่าส่วนเกินของเราสามารถเป็นประโยชน์ให้กับ ธุรกิจอะไรได้บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง upcycle หรือว่าเป็นทางของการ recycle ค่ะ